สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง O p o Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดเริ่มเสียงแจ๋วขึ้นมาบ้างแล้วจ้าเพราะร่างกายเริ่มกลับมาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับกลับมาพร้อมที่จะรายงานข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าอย่างแน่นอนนะจ๊ะเริ่มจากข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเมื่อมีแฟนๆทางบ้านนะจ๊ะที่เขาชื่อว่า Lily's Protect Manoba เนี่ยก็คือน่าจะเป็น Lily's ตัวพ่อตัวแม่คนหนึ่งเหมือนกัน เขาเข้าไปถามใน ไอ จี ของคุณพ่อบาบินของเราบอกว่าเออขอรบกวนหน่อยนะครับขออยากรู้อยากเห็นนิดนึงพอดีแบบอยากรู้ว่ามีอัปเดตเกี่ยวกับโฆษณาของลิซ่าหรือแคมเปญอะไรเกี่ยวกับบูการีกันบ้างไหมช่วงนี้ แล้วจะ on air เมื่อไหร่เหรอครับ อะไรประมาณนั้น ตอนแรกๆแอดก็คิดว่าเขาคงไม่มาตอบหรอกจ้า แต่พ่อบาบินก็คือพ่อบาบินนะจ๊ะใส่ใจลูกสาวของเราทุกๆย่างก้าวจริงๆเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกว่าคุณพ่อบาบินของเรานั้นรักน้องลิซ่ามากๆ เพราะว่าคุณพ่อของเราก็ได้มีการออกมาตอบว่าถ่ายไปแล้วจ้าที่ปารีสนะ ก่อนหน้านี้อยู่ในช่วงของการรอการอนุมัติ แล้วก็จะ on air ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้กันแล้วโอ้โห ซึ่งประมาณ สองสาม เดือนกันเลยนะจ๊ะแสดงว่างานงานหนึ่งกว่าจะอนุมัติเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะตัดต่อกว่าจะดูให้มันดีที่สุดอะไรต่างๆด้วยนะเพื่อนๆนะต้องเรียกว่ารอกันสักนิดนึงสำหรับงานน้องลิซ่ากับบูการีนั่นเองนะจ๊ะแต่ถ้ามีอีวงอีเวนต์อะไร คุณพ่อก็เรียกน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปออกงานได้เหมือนตอนเวนิสนี่แบบ สวยตาแตกกันไปแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะยังไงแอดก็รอดูลุคต่อไปของน้องลิซ่าที่แบบเป็นการออกงานใหญ่ๆอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวจากช่องทีวีของต่างประเทศของอินโดนีเซียเพื่อนๆซึ่งเขานะครับก็ได้มีการอัปโหลดวิดีโอตัวนี้เนี่ยลงบนช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Wata Kota Production นะครับถ้าอ่านผิดยังไงขอโทษด้วยนะมันเป็นภาษาของอินโดนีเซียอะเนาะซึ่งเขาก็มีการขึ้นหัวข้อคลิปวิดีโอนี้เลยว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเรียกได้ว่าคล้ายกับลิซ่า blackpink นี่คือร่างของเซลวี่อนันดาภรรยาของกรีบันนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะแบบเอ๊ะใครใครคือกรีบันใครคือเซลวี่นะครับก็คือคุณเซลวี่อนันดาเนี่ยเขาเป็นภรรยาของคุณกรีบันรากาบูมิงรากานะครับซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นนายกเทศมนตรีสุรากาตานะจ๊ะซึ่งเอ็ดก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เอามาอัปเดตให้ฟังกันในเนื้อข่าวเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงว่าเซลวี่อนันดาภรรยาของกรีบันรากาบูมิงเนี่ยขโมยความสนใจเมื่อเธอเดินทางร่วมกับสามีเพื่อลงทะเบียนกับคณะกรรมการเลือกตั้งทั่วไปของอินโดนีเซียหรือ เค พี ยู และกล่าวกันว่าคล้ายกับลิซ่า blackpink เลยที่ดูสง่างามท่ามกลางฝูงชน คือแบบว่าจะไม่เกี่ยวกับน้องลิซ่าก็ได้แต่เขาก็ยังดึงน้องลิซ่าของเรานั้นเข้าไปเกี่ยวข้องนะจ๊ะอ่ะมีวงเล็บเพิ่มเติมนิดนึงเขาขยายความเพิ่มเติมด้วยว่าลิซ่าเนี่ยดังในอินโดนีเซียมาตั้งแต่เริ่มเดบิวต์และมีส่วนสำคัญที่ทำให้วง blackpink ดังในอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นที่มาของยอดติดตาม ไอ จี ของทุกคนในวง blackpink ด้วย เพราะประเทศนี้เล่น ไอ จี กันแบบเป็นจำนวนมากเขาว่าอย่างนั้นนะนะ และก็มีประชากรมหาศาล ผ่านมาหลายปี ชื่อของน้องลิซ่าของเราก็ยังคงเป็นข่าวตามหน้าสื่อท้องถิ่นบ่อยๆ คล้ายๆกับในประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะ แอดก็เอามาอ่านขยายความเพิ่มเติมให้เพื่อนได้ฟังกันและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงกันบ้างในส่วนตัวของแอดถ้าเกิดเรามองในแง่ดีก็อาจเป็นการดีที่เอาชื่อน้องลิซ่าของเราเนี่ยมาเป็นการแบบว่ากระตุ้นให้คนเนี่ยอยากดูคงดูข่าวอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ แต่อีกมุมหนึ่งแอดก็คิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งเราก็มองเป็นแง่ดีที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขารักน้องลิซ่าของเรามีการมาติดตาม ไอ จี น้องลิซ่าแล้วก็คนอื่นๆในวงกันเยอะขึ้นอะไรก็ว่าไปก็เป็นผลดีกับน้องลิซ่าแล้วก็สาวๆของพวกเราด้วยนั่นเองนะคะอะไรก็ว่าไปเนาะยังไงการที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปปรากฏชื่อไปปรากฏให้เขาได้ยินในสื่อของเขาเนี่ยก็เป็นการขยายชื่อเสียงของน้องลิซ่าของเราเป็นทางอ้อมทางตรงอ่ะแต่ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้แอดก็มาสั้นๆกันประมาณนี้กันก่อนนะจ๊ะถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแล้วก็จะมาบอกกล่าวกันอย่างแน่นอนยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
Wanita yang kerap disebut mirip Lisa Blackpink itu tampak anggun dan cantik di tengah kerumunan.